MG Chang Udon ธานีสวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านสู่ MG Chang Udon ธานีกับคันนี้ครับ MG5 X Pro ครับเราจะมี D Pro กับ X Pro ครับซึ่งคันนี้เป็น X Pro ในราคาเพียง 669,900 บาทในราคาตั้งขายนะครับแล้วก็เรามาดูกันในคลิปวิดีโอนี้ว่าตัวรถมีความแตกต่างอะไรบ้างไปจากเดิม และมันสวยขึ้นยังไงบ้างนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนะครับพร้อมคาลิเปอร์เบรกสีแดงนะครับ ขนาดยาง 215/50 R17 เหมือนเดิมครับ มีตกแต่งกระจกที่เป็นสีดำนะครับ และที่สำคัญด้านหน้าของเรามีการเปลี่ยนแปลงในชุดโคมไฟหน้านะครับ พร้อม Daytime Running Light ระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้ยังเหมือนเดิมครับ แล้วก็มีไฟโปรเจคเตอร์ LED ในเป็นไฟหลักอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ และบริเวณด้านหน้ากระจังหน้าครับก็จะมีออกแบบด้วยวัสดุตัวนี้ครับ เป็นโครเมียมรมดำนะครับ มีความหรูหราให้กับตัวรถแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราดูด้านหน้าชัดๆแบบนี้เลยนะครับคุณลูกค้า และที่สำคัญครับโลโก้เป็นสีดำแบบนี้ สวยงามหรูหราในราคาเพียง 669,900 บาทครับ MG5 ในรุ่น X Pro นะครับ เราต้องบอกเลยว่าขนาดยังไม่แต่งยังสวยงามขนาดนี้นะครับ ไฟหน้าแบบนี้ และที่สำคัญนะครับ เราต้องไปดูด้านท้ายนะครับ ความยาวตัวรถ 4,675 มิลลิเมตรเหมือนเดิมนะครับ ไซส์ของตัวรถก็คือเทียบเท่าของกลุ่มเก๋ง C segment เลยนะครับ ความจุถังน้ำมัน 45 ลิตรเหมือนเดิมนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้จตุพลจะพาดูรอบคันรถสำหรับตัว X Pro นะครับ เราก็จะเห็นด้านหลังได้มีการออกแบบนะครับ เป็นท่อคู่แล้วก็มีวัสดุเป็นแบบนี้เลยครับ เป็นโครเมียมรมดำนะครับ หรูหรามากๆเลยครับคุณลูกค้า ไฟท้ายนะครับเป็นทรงแบบใหม่นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ตัวโปรนะครับ โลโก้สีดำแล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังสีดำนะครับ ส่วนเรื่องของการอัปเกรดนะครับ ภายในตัวรถในราคา 669,900 ในเรื่องของ iSmart นะครับ หน้าจอกลางนะครับ การแสดงผลหน้าจอกลางมีความสวยงามแบบไหน เดี๋ยวจตุพลพาเข้าไปดูในคลิปวิดีโอนี้เลยครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ และที่สำคัญตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของ